ถ้าหารหากไม่ได้กินมื้อเช้า การรบก็อาจจะทำให้เสียเปรียบและพ่ายแพ้ได้
นี่คือบันทึกของตำราซิโนโฟน หนึ่งในตำราการรบที่สำคัญของกรีก หลายคนเคยสงสัยว่า อาหารเช้าสำคัญมากแค่ไหน เรามีคำตอบมาให้ทุกคนกันแล้ว ในสมัยกรีก เขาว่ากันว่าอาหารเช้าคือมื้อแรกของวัน ที่เปรียบเหมือนแรงแรกของร่างกาย ที่จะต้องออกไปทำงาน เช่นเดียวกันกับตำราการรบที่สำคัญในสมัยนั้น บ่งบอกว่าทหารทุกคนจะต้องกินอาหารเช้าก่อนไปรบ บางกองทัพถึงขั้นแบ่งเลยว่า หมู่ไหน กองไหน ต้องกินอาหารประเภทอะไร เพื่อให้การรบนี้ได้รับชัยชนะนั่นเอง ฟังกันดูคุ้นๆใช่ไหมล่ะ วิธีปลุกขวัญกำลังใจแบบนี้ คือวิธีแบบเดียวกันกับการทุบหม้อข้าวหม้อแกงของสมเด็จพระเจ้าตากสิน ก่อนที่จะเข้าไปตีเมืองจันทบุรี ทุกคนคงรู้กันแล้วว่า อาหารเช้า คือมื้อแรกของวันที่สำคัญมากแค่ไหน เพราะฉะนั้นอย่าอดอาหารเช้า เพื่อที่สมองจะได้ฮึกเหิมและทำงานได้ดุจทหารนักรบ
ว่าไป ว่าไป